สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ทอดโรตีแพ็คให้ดูนะครับ โรตีแพ็คก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือโรตีที่เรา นาบไฟไปแล้วครั้งแรกแต่ไม่ได้ทอดให้สุกนะครับ เราเรียกกันว่าโรตีแพ็ค เดี๋ยวทีหลังจะมา สอนทำโรตีแพ็คนะครับ แต่วันนี้จะมาสอนวิธีทอดโรตีแพ็คก่อน เพราะหลายๆคนลูกค้าหลายๆคนเนี่ย สั่งโรตีแบบนี้กลับบ้าน เดี๋ยวเอาไปทอดแล้วไม่อร่อย จะมาโทษว่าโรตีของที่ร้านไม่อร่อยนะครับ ก็ขั้นแรกก็คือตั้งไฟให้กระทะร้อนๆ ต้องร้อนนะครับ พอร้อนกระทะร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเบาไฟลงมานิดนึง สาเหตุที่ต้องเบาไฟนะครับ เพราะว่าถ้ากระทะร้อนโดยที่ใช้ไฟแรงเลยเนี่ย พอเอาโรตีลงไปเนี่ย โรตียังไม่ทันคลายความเย็น ก็ ข้างนอกสุกแต่ข้างในยังไม่สุก เพราะนั้นต้องเบาไฟลงให้โรตีค่อยๆสุกจากข้างในออกมา ก็เอาโรตีใส่เข้าไป แล้วก็ใส่น้ำมัน เทคนิคในการทอดโรตีให้นุ่มนะครับ ก็คือการหมุนแผ่นโรตีและการกลับด้านโรตี เพื่อให้ความร้อนกระจายไปทั่ว และแป้งโรตีไม่ด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปตบโรตีนะครับ โรตีนะครับ พอเราเอาใส่กระทะแล้ว เราราดน้ำมันไปบนแผ่นโรตี เรากลับแผ่นโรตีแล้วก็หมุน โรตีก็จะค่อยๆฟูขึ้นมา แผ่นแป้งโรตีก็จะค่อยๆฟูขึ้นมา เราก็ต้องหมุนไปอีกแล้วก็กลับด้านอีก นั่นแหละครับคือเทคนิคที่ทำให้โรตีนุ่ม ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เสร็จหมดเรียบร้อยให้ดูใกล้ๆนะครับ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทอดโรตีแพ็ค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับเพจโรตีปากีเชียงใหม่นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆจากเพจ โรตีปากีเชียงใหม่ สวัสดีครับ